สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมอ่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนวันนี้นะครับผมผมพามาชมตัวนี้เลยนะ เขาแก่ะ เขาแกะอันนี้มีเข่งเดียวนะครับมันจะเป็นงานที่ตกคัดอ่ะ มันอาจจะมีหักบ้างแบบเนี้ย ต้นเล็กหักบ้างนะครับผมแบบนี้เลยมันไม่สวยครับผมอันเนี้ย ผมตกคัดแล้วออกมาเข่งหนึ่งแต่ก็มีช่อดอกนะ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะ รับเข่งนี้ไปปลูกไปเกาะตามต้นไม้ได้เลยผมขายถูกๆครับเข่งนี้ห้าร้อย เข่งนี้ห้าร้อยส่งฟรีนะเหมือนเอาไปให้ปลูกแหละค่าส่งก็ร้อยกว่าบาทแล้วนะสำหรับเข่งนี้ใครอยากได้ไปปลูกทักมาโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดผมชั่งให้ดูว่าเข่งนี้มันหนักเท่าไหร่ตะกร้านี้หนึ่งกิโลนะครับ เข่งนี้หนักสี่กิโลเขาแกะนี้ก็ประมาณสามกิโลครับผมแต่งานไม่สวยนะถ้าใครไม่ซีเรียสอ่ะ ถ้าใครไม่ซีเรียสในเข่งเนี้ยเอาไปมัดติดต้นมงต้นไม้รอเขาฟื้นอย่างเงี้ยก็โทรมาแต่มันไม่สวยผมบอกก่อนเข่งนี้ผมขายตกคัดเข่งแค่ห้าร้อยนะครับผมเข่งนี้สามกิโลนะ ใครรับไปใครสนใจรับไปไม่ซีเรียสกับว่าที่มันแตกหักแต่มันไม่สวยนะผมบอกก่อนเข่งเนี้ย อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับต้องแจ้งกันก่อนนะ เนี่ย ยอดมันหักมาต้นเล็กผมก็คัดทิ้งอย่างเงี้ย <coughs> คือผมปลูกไม่ไหวค่ะ ผมปลูกไม่ไหวผมก็คัดทิ้งไปถ้าใครไม่ซีเรียสเอาไปมัดติดติดต้นไม้รวมกันรอเขาแตกอย่างเงี้ยอันนี้ก็คุ้มได้สี่กิโลคือได้เยอะมากได้เป็นประมาณ สี่สิบห้าสิบ ต้นเลยนะครับผมห้าร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดครับต้องบอกว่าเขาแกะหนึ่งเข่งนี้ห้าร้อยนะอ่ะฮะแต่มันเป็นงานตกคัดมีแตกหักต้นเล็กนะครับผมอันนี้ผมต้องแจ้งก่อนสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสนะ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมมาบอกว่าแบ่งไปปลูกเข่งนี้ห้าร้อยใครอยากได้โทรมาเลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดครับสวัสดีครับ